ข้าวเหนียวมะม่วง วันนี้ น้ำตาลดี ความดันดี ไขมันไม่มี ขอฉลองด้วยข้าวเหนียวมะม่วง นานๆกินที ปีละหน คนกันเอง ไม่ได้กินหมดนะจ๊ะ เขาเรียกให้รางวัลตัวเองที่ดูแลตัวเองดี ก็ให้รางวัลตัวเองบ้าง เพราะปกติไม่ได้กิน มะม่วงหวานมาก มะม่วง 3 ลูก 25 บาท พอแล้ว อีกคำหนึ่งพอเลย